โมเน่ขี้บน อ่ะ เก้าแต้มเนี่ยชอบเล่นกางเกงแม่ โมเน่ไปไหนอะลูกอืออือ โมเน่ทำไงทำไรทำไร ทำไรทำไร ทำไรทำไร อืม มันถอนหายใจด้วย ทำไมโมเน่ โมเน่ทำไม ไม่ชอบโมเน่อะ มันอ้วนไงมันไม่หล่อไง ฮะโอ้โห โอ้โห ใหญ่โตมโหฬาร ไม่เก้าแต้มแล้วไงลูกลูกอยู่ไหนลูกอยู่ไหน แม่จะมาเล่นกางเกงแม่นะ ไหนไหน แม่ มันนี่มันนี่น้อยมันนี่มันนี่ มันนี่น้อยตากแดดมันนี่น้อย มันนี่ มันนี่มาหาแม่มามันนี่ มันนี่ มันนี่มันนี่ มันนี่ มือติดแล้วลูกมาเดี๋ยวแม่ออกให้ทำไมซ้อนนะเนี่ยพังหมดแล้วเนี่ยบ้านเนี่ยฮะ อืม แงะแคะกันโอ้ยทั้งแงะทั้งแคะ ฮะ อืม แมวน้อยโตขึ้นหรือยังลูกดูจิดูจิแมวน้อยโตแล้วนะมันนี่มันนี่มันนี่ มันนี่แมวน้อยโตแล้วนะ ดูไม่สุกแล้วนะ อุ้ย อืมอืม อืมอืม เอาโมเน่กันโมเน่ โมเน่โมเน่โมเน่ โมเน่โมเน่โมเน่ มาเน่ อืม อืม มันมีบอกไม่อยากยุ่งกับมัน ไม่อยากยุ่งกับมัน เนี่ยยุ่งกับสายกางเกงแม่อีกอะ มันเป็นยังไงวะเนี่ยฮะเดี๋ยวออกเลย อืมอืม อืม ดูมันดูโมเน่ดิอย่างอ้วนอ่ะ โมเน่อ้วนอ่ะ นี่นี่จอมพังบ้านนี่ จอมพังบ้านมานี่มา มานี่มา มานี่มาหาแม่ นี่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  อืม